สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับ สาม สิ่งที่จะทำให้หลังจากนี้โซโลเนี่ยเขานั้นแข็งแกร่งขึ้นจนสามารถต่อสู้ แล้วก็กลายเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกได้หลังจากนั้น เพราะว่าในตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเนื้อเรื่องนั้นได้มีการปูมาแล้วนะว่าโซโลเขานั้นต้องการความสามารถทางด้านไหนบ้างจนทำให้หลังจากนี้เนี่ยโซโลนั้นจะสามารถเอาชนะมีฮอคแล้วกลายเป็นนักดาบอันดับหนึ่ง โดยที่สิ่งแรกนั่นคือเรื่องราวของวิชาดาบ ซึ่งในตอนนี้โซโลนั้นมีวิชาสามดาบก็เลยทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถที่มันหลากหลายมาก เพราะว่าถ้าเกิดพูดกันตามตรงโซโล เขานั้นสามารถใช้ได้ทั้งวิชาดาบเดียว วิชาสองดาบแล้วก็วิชาสามดาบเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้ตอนนี้วิชาดาบโซโลเนี่ยมันมีความหลากหลายและก็ท่าในการโจมตีที่มันเยอะมาก และในตอนนี้โซโลเนี่ยก็จะมีท่าไม้ตายนั่นคือท่าชูล่านะฮะ ซึ่งผมก็คิดว่าหลังจากนี้โซโลเนี่ยก็น่าจะมีท่าใหม่ที่มันโหดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่โซโลนั้นมีอยู่แล้วเนี่ยนั่นก็คือวิชาดาบที่มันแข็งแกร่ง แต่เพียงแค่ว่าหลังจากนี้ก็แค่พัฒนาขึ้น จนมาทำให้โซโลนั้นมีท่าใหม่หรือว่าเขา มีท่าไม้ตายใหม่ในการต่อสู้แล้วก็จัดการมีฮอคนั่นเองนะฮะ และต่อมาอย่างที่สองนั่นคือดาบดำที่ในตอนนี้ก็จะได้เห็นชัดเจนนะว่าเนื้อเรื่องเกี่ยวกับดาบดำเนี่ยมันได้มีการปูเรื่องราวมาอย่างยาวนานแล้วก็เรื่องเล่าเกี่ยวกับดาบดำจนถึงตอนนี้เนื้อเรื่องนี่ก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมาเลยนะว่าดาบดำเนี่ยมันต้องทำยังไงใบดาบถึงจะกลายเป็นสีดำจะมีก็แต่เรื่องราวที่บอกนะว่าดาบดำเนี่ยมันคือดาบที่แข็งแกร่งที่ไม่บิ่นแล้วก็ไม่หัก ซึ่งเราก็จะได้เห็นนะว่าดาบชูซุยก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีความสามารถที่ทำให้การโจมตีของโซโลนั้นรุนแรงขึ้น เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าดาบดำเนี่ยมันคือหนึ่งในเงื่อนไขของโซโลหลังจากนี้นะฮะที่เขานั้นจะได้กลายเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งขึ้น เพราะว่าดูอย่างมีฮอคนั้นก็จะมีดาบดำโยรุส่วนซามูไรในตำนานริวมานั้นก็จะมีดาบดำชูซุย เพราะฉะนั้นก็หมายความว่ามันน่าจะมีเงื่อนไขบางอย่างที่ทำให้โซโลเนี่ยสามารถเปลี่ยนใบดาบให้กลายเป็นสีดำ และเมื่อโซโลนั้นสามารถทำแบบนั้นได้ก็น่าจะทำให้เขาเนี่ยมีความสามารถที่มันมากขึ้นและเก่งมากขึ้นนั่นเองนะฮะ เพราะว่าการที่อาจารย์โอดานั้นปูเรื่องราวเกี่ยวกับดาบดำมาขนาดนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่มันชัดเจนที่เป็นการปูเรื่องราวนะฮะว่าดาบดำนั้นน่าจะเป็นหนึ่งในองค์ประกอบสำคัญที่ทำให้โซโลเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นแล้วกลายเป็นนักดาบอันดับหนึ่งหลังจากนี้ และอย่างที่สามก็แน่นอนนะว่านักดาบทุกคนเนี่ยที่เป็นนักดาบที่แข็งแกร่งนั้นก็ต้องมีฮาคิกันทั้งนั้น เพราะว่าขนาดในช่วงเวลาสองปี time skip ในตอนที่โซโลนั้นขอให้มีฮอคนั้นสอนความแข็งแกร่งให้เนี่ยในตอนนั้นก็จะได้เห็นนะว่าโซโลเขานั้นได้ฝึกเรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิเกาะเพื่อที่จะทำให้ดาบของเขานั้นไม่แตกก็เท่านั้น ส่วนที่เหลือนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่โซโลนั้นต่อสู้กับพวกลิงใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นก็ชัดเจนนะว่าการที่มีฮอคเขานั้นสอนเรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิเกาะให้กับโซโลเนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องราวที่มันชัดเจนว่ามีฮอคเขานั้นเห็นนะว่าสำหรับนักดาบเนี่ยนอกจากวิชาในการต่อสู้นั้นก็จะมีฮาคิเกาะที่มันสำคัญมากสำหรับนักดาบที่ใช้ในการต่อสู้ เพราะว่าฮาคิเกาะเนี่ยก็จะเป็นพลังนะฮะที่สามารถใช้ได้ทั้งป้องกันและก็โจมตีศัตรู และการต่อสู้หลังสองปี time skip ก็จะได้เห็นว่าโซโลเนี่ยเขาในในเรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิเกาะที่มันแข็งแกร่งเพราะฉะนั้นฮาคิเกาะนี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะที่มันสำคัญมากที่จะทำให้โซโลนั้นกลายเป็นนักดาบอันดับหนึ่งหลังจากนี้ แต่ว่าก็ใช่ว่าเรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิสังเกตนั้นจะไม่สำคัญนะฮะเพราะว่าฮาคิสังเกตนั้นก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการมองเห็นอนาคตแถมก่อนหน้านี้อาจารย์ของโซโลเขานั้นยังสอนให้โซโลนั้นสัมผัสสิ่งต่างๆรอบตัวนะฮะ แล้วก็สอนให้ด้วยนะว่าถ้าเกิดโซโลเนี่ยสัมผัสสิ่งต่างๆรอบตัวได้แล้วก็เขานั้นจะสามารถฟันสิ่งใดให้ขาดหรือไม่ขาดก็ได้ ซึ่งนั้นก็ดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิสังเกตขนาดหนึ่งนะฮะที่มันทำให้โซโลนั้นสามารถปรับใช้กับวิชาดาบของเขาเพื่อนำมาใช้ในการต่อสู้ในตอนที่โซโลนั้นสามารถฟันเหล็กได้ และล่าสุดเนื้อหาในภาควาโนะถึงแม้จะยังไม่ได้มีการยืนยันชัดเจนก็ตามแต่ว่าในตอนนี้นะฮะโซโลนั้นก็มีความสามารถของสายฟ้าสีดำซึ่งมันก็น่าจะเป็นความสามารถฮาคิราชันเพราะฉะนั้นเนี่ยหลังจากนี้ก็น่าจะได้เห็นโซโลนั้นใช้ฮาคิราชันในการต่อสู้เหมือนกันเพราะว่าฮาคิราชันนั้นก็สามารถใช้เครื่องอาวุธในการต่อสู้ได้นะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าหลังจากนี้โซโลเนี่ยเขานั้นสามารถพัฒนาสามสิ่งนี้ได้โซโลนั้นก็น่าจะแข็งแกร่งเพียงพอต่อสู้กับมีฮอคเพราะว่าถ้าวิชาดาบดาบดำหรือแม้กระทั่งเรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิเนี่ยถ้าเกิดว่ามันอยู่ในระดับสูงนี้จะทำให้โซโลนะฮะเทียบเท่ากับมีฮอคแล้วก็สามารถต่อสู้ได้ในตอนนั้น เพราะว่าก็ลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดโซโลเนี่ยวิชาดาบไม่โหดพอยังไงซะก็แพ้ไม่มีดาบดำที่น่าจะเป็นเรื่องราวสุดพีคในอนาคตเนี่ยโซโลเนี่ยก็น่าจะไม่สามารถเอาชนะได้เหมือนกัน และก็ที่สำคัญถ้าเกิดฮาคิโซโลนั้นแข็งแกร่งน้อยกว่าเนี่ยอย่าว่าแต่เรื่องเอาชนะมีฮอคเลยนะฮะเพียงแค่จะโจมตีโซโลยังไม่สามารถทำได้เลยด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่สามสิ่งนี้เนี่ยมันคือสามสิ่งที่ทำให้โซโลนั้นแข็งแกร่งขึ้นและก็คือเรื่องราวที่ทำให้เขานั้นเข้าใกล้การเป็นนักดาบอันดับหนึ่งนั่นเองนะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ